ตอนที่ 9 จุดเริ่มต้นของทีม หลังจากที่รับหลินฟงเข้ามาเป็นพรรคพวกการเอาตัวรอดของพวกเขาก็เริ่มมีแบบแผนมากขึ้น เช้าวันต่อมานายเอกตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าพระเอกกำลังนั่งลับมีดอยู่ข้างกองไฟส่วนหลินฟงกำลังตรวจสอบอาวุธของตัวเอง ตื่นแล้วเหรอพระเอกเงยหน้ามองนายเอกก่อนจะยื่นขวดน้ำให้ นายเอกรับมาดื่มก่อนจะถอนหายใจเบาๆเมื่อคืนพอมีคนนอนเพิ่มอีกคนรู้สึกแปลกๆดีเหมือนกัน หลินฟงหัวเราะหมายความว่ายังไง หรือฉันทำให้นายรู้สึกอึดอัด ไม่ใช่แบบนั้นนายเอกยิ้มบางๆแค่ปกติฉันอยู่กับพระเอกมาตลอด พอมีคนใหม่เพิ่มมาก็เลยต้องใช้เวลาปรับตัว พระเอกพยักหน้าแต่แบบนี้ก็ดีขึ้น ตอนนี้เรามีกำลังเพิ่มอีกหนึ่งคนแผนของเราจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น แล้วแผนของพวกนายคืออะไรหลินฟงถาม พระเอกกับนายเอกสบตากันก่อนที่นายเอกจะตอบ เราจะหาพรรคพวกเพิ่มและหาที่ปลอดภัยสำหรับตั้งถิ่นฐานระยะยาว ดูเป็นแผนที่ดีหลินฟงพยักหน้าถ้าอย่างนั้น พวกนายจะหาคนเพิ่มยังไงหรือมีเป้าหมายไว้แล้ว ข่าวลือเกี่ยวกับผู้รอดชีวิต ขณะที่พวกเขากำลังเตรียมเสบียงหลินฟงก็พูดขึ้นจริงๆแล้วฉันเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่ง นายเอกหันไปมองจริงเหรอ ใช่หลินฟงพยักหน้าก่อนที่ฉันจะเจอพวกนาย ฉันได้ยินเสียงวิทยุจากฐานทัพเก่าที่บอกว่ามีผู้รอดชีวิตรวมตัวกันอยู่ที่แถวแถวเขตตะวันตกของเมือง พระเอกขมวดคิ้วแล้วนายคิดว่าข่าวลือนั้นเป็นจริงแค่ไหน ฉันไม่แน่ใจหลินฟงตอบแต่ถ้ามันเป็นความจริง มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรา นายเอกคิดตามมันก็คุ้มค่าที่จะไปดู พระเอกพยักหน้างั้นเรามุ่งหน้าไปทางตะวันตกกัน การเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาออกเดินทางไปยังเขตตะวันตกของเมืองระหว่างทางพวกเขาได้พบกับซอมบี้จำนวนไม่น้อย ซอมบี้เยอะกว่าที่คิดแฮกหลินฟงพูดขณะยิงหัวซอมบี้ตัวหนึ่ง พระเอกฟันคอซอมบี้ขาดก่อนจะตอบแสดงว่าเราเข้าใกล้พื้นที่ที่มีคนอยู่ ทำไมถึงคิดแบบนั้นนายเอกถาม เพราะซอมบี้มักจะรวมตัวกันใกล้พื้นที่ที่มีมนุษย์พระเอกตอบยิ่งซอมบี้เยอะแสดงว่าอาจมีคนรอดชีวิตอยู่แถวนี้จริงๆพวกเขาค่อยๆฝ่าฝูงซอมบี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็มาถึงเขตตะวันตก สัญญาณของผู้รอดชีวิต เมื่อเดินเข้าไปลึกขึ้นพวกเขาเห็นอาคารเก่าหลังหนึ่งที่มีรั้วลวดหนามล้อมรอบและมีไฟเล็กๆเปิดอยู่ด้านใน มีคนอยู่แน่ๆหลินฟงกระซิบ นายเอกพยักหน้าแต่เราต้องระวังพวกเขาอาจไม่เป็นมิตร พระเอกชักอาวุธออกมาฉันจะเข้าไปสำรวจ นายรออยู่ที่นี่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไรเสียงปืนก็ดังขึ้นจากภายในฐาน ปังปัง มีการต่อสู้นายเอกพูดทันที พระเอกมองหน้าพวกเขาก่อนจะพูดไปดูกันเถอะ พวกเขารีบพุ่งไปยังฐานนั้นโดยไม่รู้เลยว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการเดินทางของพวกเขา จบตอนที่ 9 ตอนที่ 10 ผู้รอดชีวิตที่ถูกโจมตี เสียงปืนยังคงดังต่อเนื่อง พวกเขารีบวิ่งไปยังอาคารเก่าที่มีรั้วลวดหนามล้อมรอบ ต้องมีคนอยู่แน่ๆ หลินฟงพูดเสียงเครียด พระเอกขมวดคิ้ว แต่มันเหมือนพวกเขากำลังถูกโจมตี นายเอกมองไปที่หน้าประตูพบว่ามีซอมบี้ระดับกลางหลายตัวกำลังพยายามพังเข้าไปข้างใน เราจะช่วยพวกเขาไหม นายเอกถาม พระเอกพยักหน้า ถ้ามีผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นพวกเราก็จะปลอดภัยขึ้น การโจมตีซอมบี้ พระเอกเป็นคนแรกที่พุ่งเข้าไปเขาฟันคอซอมบี้ขาดในดาบเดียวก่อนจะตวัดอาวุธโจมตีอีกตัวที่อยู่ใกล้ๆ หลินฟงใช้ปืนยิงใส่ซอมบี้ที่พยายามจะกระโจนเข้าใส่นายเอก ปัง ปัง ซอมบี้ตัวนั้นล้มลงทันที นายเอกไม่ได้อยู่เฉยๆเขาคว้ามีดออกมาและจัดการซอมบี้ที่เข้ามาใกล้พวกเขาทำงานกันเป็นทีม และสามารถฆ่าซอมบี้ไปได้หลายตัว แต่แล้ว ผู้รอดชีวิตปรากฏตัว ประตูของฐานเปิดออกอย่างรวดเร็วก่อนที่เสียงตะโกนจะดังขึ้น พวกนายเป็นใครพวกนายมาทำอะไรที่นี่ ชายร่างสูงในชุดทหารเก่า พร้อมปืนไรเฟิลเล็งมาที่พวกเขาเขามีใบหน้าดุดัน แต่เต็มไปด้วยร่องรอยของความเหนื่อยล้า พระเอกไม่สะทกสะท้านเขาสบตากับชายคนนั้นก่อนจะพูดเรียบๆ เราผ่านมาและได้ยินเสียงปืนเราเลยมาช่วย ชายคนนั้นมองดูซอมบี้ที่ถูกฆ่าเรียงรายก่อนจะลดปืนลงเล็กน้อย พวกนายไม่ได้มาเพื่อปล้นใช่ไหม ไม่ นายเอกพูดขึ้น เราแค่ต้องการหาผู้รอดชีวิตและหาที่ปลอดภัย ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า และหันไปสั่งให้คนข้างในเปิดประตูให้ เข้ามาก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ภายในฐาน เมื่อพวกเขาเข้าไปในฐานพวกเขาพบว่ามีผู้รอดชีวิตประมาณ10คนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง และเด็กมีเพียงไม่กี่คนที่ดูเหมือนจะมีทักษะในการต่อสู้ ชายที่ต้อนรับพวกเขาแนะนำตัว ฉันชื่อเฉินเหวยอดีตทหารตอนนี้ฉันดูแลที่นี่ พระเอกพยักหน้า ฉันชื่อพระเอกนี่นายเอกและหลินฟง เฉินเหวยมองพวกเขาก่อนจะพูดว่า พวกนายดูแข็งแกร่ง ฉันไม่ปฏิเสธว่าที่นี่ต้องการคนแบบพวกนาย นายเอกถามขึ้น ที่นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมเมื่อกี้ถึงมีเสียงปืน เฉินเวียถอนหายใจหนักๆ เมื่อคืนมีซอมบี้ระดับสูงตัวหนึ่งอาละวาดที่นี่เราใช้กระสุนไปเยอะมาก จนกระทั่งเมื่อเช้ามันก็ยังมีพวกที่เหลืออยู่พวกนายเข้ามาได้ถูกเวลาเลย แล้วพวกนายมีแผนจะทำยังไงต่อ หลินฟงถาม เฉินเวียเงียบไปก่อนจะตอบ ฉันก็ไม่รู้ ฉันแค่พยายามทำให้ทุกคนมีชีวิตรอดไปวันๆ พระเอกสบตากับนายเอกทั้งสองรู้ดีว่า ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ฐานนี้คงไม่รอดไปได้อีกนาน และนี่อาจเป็นโอกาสให้พวกเขาเริ่มสร้างกลุ่มของตัวเอง จบตอนที่ 10 ตอนที่ 11 จุดเริ่มต้นของกองกำลัง หลังจากที่พวกเขาได้รับอนุญาตให้อยู่ในฐานนายเอก และพระเอก ใช้เวลาสำรวจรอบๆพบว่าผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ขาดแคลนอาหารและอาวุธกระสุนก็มีอยู่อย่างจำกัด เฉินเหวยพาพวกเขาเดินดูรอบฐานก่อนจะพูดว่า พวกนายดูแข็งแกร่งถ้าจะอยู่ที่นี่พวกนายต้องช่วยกันดูแลที่นี่ด้วย พระเอกพยักหน้า ฉันเข้าใจ นายเอกครุ่นคิดก่อนจะถามขึ้นแถวนี้มีซอมบี้เยอะไหม เฉินเวียถอนหายใจมีมากขึ้นทุกวันฉันคิดว่าเราอาจต้องอพยพออกจากที่นี่แต่ไม่มีที่ไป หลินฟงพูดแทรกแล้วแถวนี้มีจุดไหนที่ยังปลอดภัยอยู่ไหม เฉินเหวยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ามีอยู่ที่หนึ่งเป็นคลังเสบียงเก่าของทหารแต่ปัญหาคือมันเต็มไปด้วยซอมบี้ระดับกลางและสูง แผนการจู่โจมคลังเสบียง พระเอกคิดสักพักก่อนจะพูดว่าถ้าเราหาทางเข้าไปเอาของจากที่นั่นได้อาจช่วยให้ฐานอยู่รอดได้นานขึ้น เฉินเหวยหัวเราะเบาๆพวกนายคิดจะไปจริงๆงั้นเหรอ นายเอกตอบกลับทันทีแน่นอนพวกเรามีทักษะและอาวุธถ้าไม่มีอาหารที่นี่ก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี เฉินเหวยครุ่นคิดก่อนจะพูดถ้าพวกนายต้องการไปฉันจะให้ลูกน้องไปด้วย2 คน พระเอกพยักหน้าตกลงพรุ่งนี้เช้าเราออกเดินทาง ค่ำคืนแห่งการเตรียมตัว คืนนั้นพวกเขาวางแผนกันอย่างละเอียด นายเอกเปิดระบบและตรวจสอบของที่มีอยู่แต้มในระบบเหลืออยู่ 4,500 แต้มเขาตัดสินใจซื้อเสบียงเพิ่มพร้อมกับกระสุนสำหรับหลินฟง พระเอกฝึกซ้อมการต่อสู้กับเฉินเหวยเพื่อประเมินฝีมือกันและกัน หลินฟงตรวจสอบอาวุธของทุกคนให้พร้อมใช้งาน ก่อนเข้านอนพระเอกดึงนายเอกเข้ามากอดเบาๆพลางกระซิบข้างหู พรุ่งนี้ระวังตัวด้วย นายเอกเงยหน้ามองพระเอกก่อนจะพยักหน้านายก็เหมือนกัน รุ่งเช้าออกเดินทาง พระอาทิตย์ขึ้นพวกเขาเตรียมพร้อมและออกเดินทางไปยังคลังเสบียง แต่เมื่อไปถึง พวกเขาพบว่าไม่ได้มีแค่ซอมบี้ที่อยู่ที่นั่น มีกลุ่มผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเฝ้าคลังเสบียงอยู่ และพวกเขาอาจไม่เป็นมิตร จบตอนที่ 11 ตอนที่ 12 ศัตรูหรือมิตร เมื่อพวกเขาไปถึงคลังเสบียงก็พบว่ามีกลุ่มผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว คนกลุ่มนั้นมีประมาณ10 คนทุกคนถืออาวุธและกำลังลาดตระเวนรอบคลังเสบียงดูเหมือนว่าพวกเขาจะยึดสถานที่นี้เป็นของตัวเอง เฉินเหวยขมวดคิ้วแย่ละสิดูจากการตั้งเวรยามแล้วพวกเขาคงอยู่ที่นี่มาสักพัก หลินฟงจับปืนแน่นเราจะบุกเข้าไปเลยไหม พระเอกส่ายหน้ายังไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนลองเจรจาก่อนดีกว่า นายเอกพยักหน้าถ้าพวกเขาเป็นมิตรเราอาจร่วมมือกันได้แต่ถ้าไม่เราคงต้องสู้ เผชิญหน้ากับอีกกลุ่ม พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ก่อนที่ชายร่างใหญ่คนหนึ่งในกลุ่มนั้นจะยกปืนขึ้นและตะโกนออกมา พวกแกเป็นใคร เฉินเหวยก้าวไปข้างหน้าพวกเราเป็นผู้รอดชีวิตจากฐานเล็กๆที่อยู่ทางใต้เรามาที่นี่เพื่อหาเสบียง ชายร่างใหญ่รีตามองพวกเขาจากนั้นมีชายอีกคนเดินออกมาเขาดูสุขุม และเป็นคนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม พวกนายอยากได้เสบียงจากที่นี่ พระเอกมองชายคนนั้นตรงๆก่อนจะพยักหน้าใช่ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆพวกเราเองก็ต้องการเสบียงเหมือนกันและที่นี่คือฐานของพวกเรา บรรยากาศเริ่มตึงเครียด หลินฟงกระซิบกับนายเอกเบาๆ ฉันไม่ไว้ใจพวกนี้เลย นายเอกพยักหน้าเห็นด้วยแต่ก่อนที่จะพูดอะไรชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ถ้าพวกนายต้องการเสบียงจริงๆ ฉันมีข้อเสนอ เงื่อนไขของอีกฝ่าย ที่นี่มีโกดังที่เต็มไปด้วยเสบียงก็จริงแต่ปัญหาคือด้านในมีซอมบี้ระดับสูงหลายตัวพวกเราเองก็ยังไม่สามารถเข้าไปเก็บเสบียงจากข้างในได้ ถ้าพวกนายช่วยเราจัดการซอมบี้ในโกดังพวกนายก็จะได้ส่วนแบ่งเสบียง นายเอกและพระเอกมองหน้ากันก่อนที่เฉินเหวยจะพูดขึ้นแล้ว ถ้าเราปฏิเสธล่ะ ชายคนนั้นแสยยิ้ม ก็ง่ายๆ พวกนายก็จะไม่ได้อะไรเลย เงียบ หลินฟงกระซิบเบาๆ พวกมันก็จะใช้เราเป็นโล่กำบังชัดๆ พระเอกริตาเขาไม่ชอบให้ใครมาบีบบังคับแต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกมากนัก นายเอกถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดขึ้นตกลง พวกเราจะช่วยแต่พวกเราต้องได้ส่วนแบ่งที่ยุติธรรม ชายคนนั้นยิ้มพอใจตกลง เตรียมตัวก่อนลุยโกดังซอมบี้ คืนนั้นทั้งสองกลุ่มพักอยู่ด้วยกันแต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ไว้ใจกัน พระเอกเตือนนายเอก คืนนี้นอนใกล้ฉันไว้อย่าให้พวกมันเข้ามาใกล้ นายเอกพยักหน้าในใจรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับกลุ่มนี้ เฉินเหวยเองก็เตือนลูกน้องของเขาให้เฝ้าระวังไว้ตลอดคืน หลินฟงตรวจสอบอาวุธให้แน่ใจว่าพร้อมใช้งาน รุ่งเช้า พวกเขายืนอยู่หน้าประตูโกดังเก่าข้างในมีซอมบี้ระดับสูงรอพวกเขาอยู่ การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น จบตอนที่ 12 ตอนที่ 13 เปิดฉากต่อสู้ แกรก ประตูโกดังเก่า เปิดออกกลิ่นเหม็นเน่าของซอมบี้ตลบอบอวนออกมาทันที เตรียมตัวให้พร้อม หัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตตะโกนสั่งลูกทีมของเขา เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากด้านในดวงตาสีขุ่นมัวของซอมบี้หลายตัวจ้องมองมาทางพวกเขาก่อนที่มันจะเริ่มเคลื่อนไหว มาแล้ว พระเอกก้าวขึ้นหน้าใช้ดาบฟันซอมบี้ตัวแรกอย่างรวดเร็วหัวของมันหลุดกระเด็นไปทันที คุณได้รับ 900 แต้มเสียงแจ้งเตือนจากระบบดังขึ้นในหัวของนายเอก หลินฟงเองก็ยิงกระสุนเข้าใส่ซอมบี้อย่างแม่นยำปัง ปัง ซอมบี้สองตัวล้มลงไปทันที นายเอกรีบถอยหลังไปยืนในตำแหน่งที่ปลอดภัยเขาคอยสังเกตการณ์และเตรียมพร้อมช่วยเหลือหากมีใครบาดเจ็บ ระวัง ซอมบี้ระดับกลางตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาเร็วมากกัน เฉินเว่ยเบิกตากว้างก่อนจะเบี่ยงตัวหลบแต่มันยังตามติดมา ฟึบ พระเอกกระโจนเข้ามาขวางเขาใช้ดาบแทงทะลุหัวของซอมบี้อย่างแม่นยำ คุณได้รับ 2,900 แต้ม ไหวไหม พระเอกถามเฉินเว่ย ไม่เป็นไร เฉินเว่ยตอบพลางหอบหายใจเล็กน้อย ศึกหนักที่รออยู่ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากด้านใน ทุกคนหยุดชะงัก นี่ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาแน่นอน ซอมบี้ระดับสูงหัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตร้องเตือน ทันใดนั้นซอมบี้ร่างใหญ่ตัวหนึ่งเดินออกมา ดวงตาของมันเป็นสีแดงเข้มกล้ามเนื้อบวม เป่งมีร่างกายที่ดูทนทานกว่าซอมบี้ปกติหลายเท่า มันมาแล้วนายเอกพึมพำพลางกำอาวุธแน่น พระเอกมองซอมบี้ตัวนั้นด้วยแววตาคมกริบได้เวลาทดสอบฝีมือจริงๆแล้ว การต่อสู้กับซอมบี้ระดับสูงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จบตอนที่ 13 ตอนที่ 14 เผชิญหน้าซอมบี้ระดับสูง เสียงคำรามของซอมบี้ระดับสูงดังสะท้อนก้องไปทั่วโกดังร้างมันตัวใหญ่กว่าซอมบี้ทั่วไปสองเท่ากล้ามเนื้อแข็งแรงดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ป่ามันจ้องมองมนุษย์ที่บุกรุกเข้ามาด้วยความหิวกระหาย ทุกคนระวังอย่าปล่อยให้มันเข้าใกล้หัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตตะโกนเตือน พระเอกหรี่ตาลงเขากระชับดาบในมือฉันจะจัดการมันเอง ฟึก ซอมบี้ระดับสูงพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อพื้นดินแทบสั่นสะเทือน พระเอกกระโดดหลบอย่างฉิวเฉียดคมเล็บของมันกรีดผ่านอากาศส่งแรงลมพัดกระจาย ปัง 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 หลินฟงยิงปืนเข้าใส่มันแต่กระสุนกลับสะท้อนออกเหมือนมันมีเกราะป้องกัน เวนเอ้ยกระสุนธรรมดาใช้ไม่ได้ผล นายเอกขมวดคิ้วระบบแจ้งเตือนขึ้นมาในหัวของเขา ซอมบี้ระดับสูงมีพลังป้องกันมากกว่าซอมบี้ทั่วไปต้องโจมตีจุดอ่อนเท่านั้น จุดอ่อนนายเอกกวาดตามองมันอย่างรวดเร็วก่อนจะสังเกตเห็นว่าบริเวณต้นคอของมันมีรอยแผลเก่า พระเอกโจมตีที่คอมัน พระเอกพยักหน้าก่อนจะพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วฟึบ ดาบในมือของเขาฟันเข้าไปเต็มแรง ชัว เลือดสีดำกระจายไปทั่ว ซอมบี้ระดับสูงคำรามลั่นร่างของมันเซถอยหลังดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้หายใจโล่งซอมบี้ตัวนั้นกลับพุ่งเข้าหาพระเอกด้วยแรงมหาศาล ตุบ พระเอกถูกโจมตีจนกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงเขากระอักเลือดออกมาเล็กน้อย พระเอกนายเอกรีบวิ่งไปหาเขาทันทีดวงตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง พระเอกเช็ดเลือดที่มุมปากก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆหมัดมันหนักใช้ได้เลยแฮะ อย่ามาพูดเล่นนายบาดเจ็บอยู่นะ นายเอกเปิดระบบรีบซื้อยารักษาแต้มของเขาลดลงไปทันที300แต้ม ระบบยารักษาบาดแผลระดับกลางใช้แล้วฟื้นตัว 50% พระเอกกลืนยาลงไปทันทีความเจ็บปวดค่อยๆลดลง ฉันไม่เป็นไรแต่นายเอก พระเอกจับมือของนายเอกแน่นนายถอยไปก่อนเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้จบเอง นายเอกกำลังจะค้านแต่แววตาของพระเอกแน่วแน่เกินไป เชื่อใจฉัน นายเอกเม้มปากแน่นก่อนจะพยักหน้าและถอยออกไป เอาล่ะ ได้เวลาเอาคืนแล้วพระเอกกระชับดาบในมือดวงตาของเขาเปล่งประกายราวกับนักล่าที่กำลังจะลงมือ ซอมบี้ระดับสูงคำรามออกมาอีกครั้งก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่เขาอย่างดุดัน พระเอกกระโดดหลบไปด้านข้างก่อนจะใช้จังหวะนั้นฟันเข้าที่ต้นคอมันอีกครั้ง ชัว คราวนี้ดาบของเขาฝังลึกจนทะลุคอของมัน แครก หัวของซอมบี้ระดับสูงกระเด็นออกจากร่างมันล้มลงไปกองกับพื้นทันที คุณได้รับ 9,000 แต้ม ทุกคนหยุดนิ่งก่อนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก นายเอกรีบวิ่งไปหาพระเอกก่อนจะถามด้วยความเป็นห่วง แน่ใจนะว่านายไม่เป็นไร พระเอกหัวเราะเบาๆก่อนจะยื่นมือไปลูบหัวของนายเอกห่วงฉันขนาดนี้เลยเหรอ นายเอกหน้าแดงก่อนจะตีแขนพระเอกเบาๆบ้า ฉันก็แค่เป็นหมอไม่อยากให้คนเจ็บก็เท่านั้นแหละ พระเอกมองเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ขอบคุณนะนายเอก การต่อสู้ครั้งแรกกับซอมบี้ระดับสูงจบลงแล้ว แต่ภัยอันตรายในโลกนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้ จบตอนที่ 14 ตอนที่ 15 เส้นทางข้างหน้า หลังจากการต่อสู้กับซอมบี้ระดับสูงจบลงทุกคนยังคงอยู่ในสภาพเหนื่อยล้าแม้จะได้รับชัยชนะแต่ความหวาดระแวงก็ยังไม่จางหายพวกเขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันตราย พวกเราต้องออกจากที่นี่ก่อนที่ซอมบี้ตัวอื่นจะมาพระเอกกล่าวขณะเช็ดเลือดซอมบี้ออกจากดาบของเขา นายเอกพยักหน้าฉันเช็คของในระบบแล้ว อาหารกับน้ำเรายังพอมีเหลือแต่เราควรหาที่พักที่ปลอดภัยกว่านี้ หลินฟงที่เพิ่งผ่านศึกหนักมาด้วยกันถอนหายใจ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราต้องหาพรรคพวกเพิ่มแล้วล่ะ พระเอกหันไปมองนายเอกนายว่าไง นายเอกคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นฉันเห็นด้วยถ้ามีคนมากขึ้นเราจะช่วยกันเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้น พระเอกยิ้มงั้นเรามาหาพรรคพวกเพิ่มกัน พวกเขาออกเดินทางอีกครั้งมุ่งหน้าไปยังเขตเมืองที่ยังไม่ได้สำรวจถนนเต็มไปด้วยซากรถที่ถูกทิ้งร้างบางจุดยังมีซอมบี้เดินไปมาแต่พระเอกสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว ระหว่างเดินทางนายเอกเปิดระบบขึ้นมาเพื่อดูแต้มที่เหลือ แต้มปัจจุบัน 10,250 แต้ม ถ้าฉันจะซื้ออาวุธเพิ่มสักหน่อยคงดีกว่านี้นายเอกพึมพำกับตัวเองก่อนจะเลือกซื้อมีดสั้นจากระบบเพื่อใช้ป้องกันตัวเองในยามจำเป็น ทันใดนั้นเองเสียงจากตึกฝั่งตรงข้ามก็ดังขึ้นปังปัง มีคนอยู่ที่นั่นหลินฟงตะโกนออกมา พวกเขาหยุดเดินก่อนจะมองไปยังทิศทางของเสียง พระเอกมองนายเอกก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังเราจะเข้าไปช่วยหรือจะหลีกเลี่ยง นายเอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างหนักแน่น ถ้ามีคนรอดชีวิตอยู่ฉันอยากช่วย พระเอกมองเขาด้วยรอยยิ้มงั้นไปกันเถอะ เส้นทางข้างหน้าของพวกเขาอาจเต็มไปด้วยอันตรายแต่ก็นำมาซึ่งโอกาสใหม่เช่นกัน จบตอนที่ 15 ตอนที่ 16 ผู้รอดชีวิตคนใหม่ เสียงปืนยังคงดังขึ้นเป็นระยะปังปังพวกเขาเร่งฝีเท้าไปยังต้นเสียงอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนจะมีคนกำลังต่อสู้กับซอมบี้นายเอกกระซิบพลางมองไปยังตึกสูงตรงหน้า เราต้องระวังให้มาก พระเอกกล่าวก่อนจะชักดาบออกมาเตรียมพร้อม พวกเขาแอบมองจากมุมกำแพงและสิ่งที่เห็นก็คือ ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดสีดำกำลังยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มซอมบี้ประมาณ 5-6 ตัวเขามีปืนพกในมือหนึ่งกระบอก และใช้มีดสั้นอีกข้างในการต่อสู้ระยะประชิด ฝีมือไม่เลวหลินฟงพึมพำแต่เขากำลังจะหมดกระสุนนายเอกสังเกตเห็นว่าอีกฝ่ายยิงไปหลายครั้งแล้ว ถ้าไม่มีอาวุธเสริมก็คงลำบากแน่ ไปช่วยเขาเถิด พระเอกพูดก่อนจะพุ่งตัวออกไป ฟึก พระเอกเคลื่อนที่รวดเร็วก่อนจะใช้ดาบฟันซอมบี้ที่อยู่ใกล้ชายคนนั้นมากที่สุดเลือดสีดำกระเซ็นไปทั่วพื้น อะไรชายแปลกหน้าตกใจที่จู่ๆก็มีคนโผล่มาช่วยแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยรีบใช้มีดจัดการซอมบี้ตัวที่เหลือ ไม่นานนักซอมบี้ทั้งหมดก็ถูกกำจัดจนหมด ชายคนนั้นหอบหายใจหนักมองพวกเขาด้วยสายตาระแวดระวัง พวกนายเป็นใคร นายเอกเดินเข้าไปใกล้ เราเป็นผู้รอดชีวิตเหมือนกัน ชายคนนั้นมองทั้งสามคนอย่างประเมินก่อนจะลดปืนลงเล็กน้อย ฉันชื่อไปเฉินขอบใจที่ช่วย นายรอดมาคนเดียวเหรอ พระเอกถาม ไปเฉินพยักหน้า ใช่ฉันเสียพรรคพวกไปเมื่อ2 วันก่อน น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความเจ็บปวด นายเอกเข้าใจดีว่าการเสียคนสำคัญไปในโลกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับ ถ้านายต้องการพรรคพวกใหม่ พวกเรายินดีให้ร่วมทาง นายเอกพูดขึ้น ไปเฉินมองพวกเขาอย่างชั่งใจก่อนจะพยักหน้าในที่สุด ก็ได้ฉันจะไปด้วย และนี่คือจุดเริ่มต้นของพรรคพวกคนใหม่ที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกัน จบตอนที่ 16